ก็สวัสดีครับผม ผมขออนุญาตแก้ไขคลิปที่เพิ่งลงไปเมื่อสักครู่นะครับ ขอแก้ไขและอัปเดตใหม่พอดีมีอัปเดตใหม่เข้ามา สวัสดีครับทุกคนผม สวัสดี FC จากลุงเนตรพาลุยด้วยครับ วันนี้ผมมี แขกพิเศษมา ฝากท่านผู้ชมลองไปดูกันครับ <laughs> ว่าแขกพิเศษคือใคร
ครับก็สวัสดี เพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกๆคนนะครับ ลุงเนตรก็ถือโอกาสเข้ามาทักทายเพื่อนๆ FC ของลุงเนตรแล้วก็ช่อง ของหลานลุงเนตรนะครับ ช่อง คนหาปลาบ้านนา Fishing โอ้โหลุงเนตรก็ไม่ได้มีโอกาส ได้เข้ามา ปรากฏตัวในช่องของหลานลุงเนตรเลย วันนี้ก็ถือโอกาส สวัสดีกับเพื่อนๆ FC ทุกๆคนเนาะ
ครับ
ของช่องของหลานลุงแล้วก็ช่องของลุงเนตรลุงเนตรก็ไม่ได้ออกไปทำคลิปเลยช่วงนี้ติดธุระ คงอีกวันสองวันนั่นแหละ
เขา FC เขาอยากรู้ครับ FC เขาอยากรู้ว่าลุงเนตรไปไหน
ก็ติดธุระโอ้โหทำธุระ หลายวันเลยไปหลายเรื่อง
อ๋อ
แล้วก็คงอีกวันสองวันจะ เสร็จนั่นแหละ ก็ยินดีนะครับ
อ๋อ ไวๆนี้หรือเปล่าลุงเนตร
ที่ได้มาฮะ
ไวๆนี้หรือเปล่าที่ FC เขารอชมคลิปอยู่เขาไม่รู้ว่า
น่าจะไวๆน่าจะไวๆ
2-3 วันเนี่ยมั้ง
น่าจะไวๆนี่แหละวันสองวันสามวันเนี่ยประมาณเนี้ย เพราะว่าตรงนี้ก็กำลังเร่งทำธุระมันเสร็จ
<laughs> อ๋อเขาก็ FC หลายคนเลยเขา แวะเข้ามาถามกันใหญ่เลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบไงก็เลยเอาตัวจริงมาตอบเลยครับวันนี้
ไม่ค่อยว่างครับลุงเนตรไม่ค่อยว่าง ก็ขอบคุณมากที่แวะไปเยี่ยมเยียนแล้วไปทักทายกันทางช่องหลานลุงเนตรแล้วก็ช่องลุงเนตรก็คงอีกวันสองวันนั่นแหละกว่าจะลง คลิปเนาะ
<laughs> โอเคครับผม
โอเคแล้วก็ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากติดตามช่องหลานลุงเนตรด้วยช่องคนบรรณา ช่องคนหาปลาบ้านนา Fishing กำลังเริ่มช่องใหม่ หลานลุงครับหลานลุงหลานตัวจริงเลย
ครับเผื่อมีโอกาสเดี๋ยวอาจจะ ได้ collab กันสักคลิปหนึ่งแต่
โอเคโอเค
ยังไม่รู้เลยเมื่อไหร่นะ
โอเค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 
<laughs> โอเคครับ
งั้นแค่นี้ก่อนเดี๋ยวลุงจะไปธุระ
โอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับลุงเนตร
สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน
ครับ
โชคดีโชคดี
<laughs> โอเคครับผม ก็วันนี้ลุงเนตรโทรเข้ามาครับด่วนๆเลย ก็หายสงสัยกันเลยนะครับว่าลุงเนตรหายไปไหนยังอยู่ดีครับสุขภาพ ดีมีแรงอยู่ แต่เพียงติดธุระครับติดธุระอันนี้ให้ตอบจากเจ้าตัวเองเลย <laughs> โอเคขอบคุณมากครับผม เอาคำตอบมาให้ละ น่าจะสบายใจกันแล้วนะครับ โอเคครับไว้เจอกันในคลิปเลย นี่แน่นี่ไงนี่ โดนเลย เฮ้ย โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เนี่ย ไป ดีครับผมสวัสดีครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมไปตกปลาเค็มมา ยายชอบครับผม เอาไปผ่าหลังทอดกรอบมากเลย วันนี้ก็เลยกะว่า จะไปลองดูหมายเดิมอีกสักหน่อยแล้วก็จะไปแวะหมายคลองด้วย ไปหาปลาเค็มเหมือนเดิมครับ ก็ วันนี้ฝนฟ้าครึ้มๆด้วย ก็ดีครับที่แดดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ไปลองไปดูกัน ว่า มันจะหมานเหมือนเดิมป่ะ ไป นี่พอดีระหว่างทาง เห็นหมายนาข้าวครับ สวยๆอยู่ จะมีตัวบ้างไหมเนี่ย เฮ้ย มีฮุบลูกปลาอยู่ตรงนู้น น้ำใสแจ๋วเลย ไม่น่าจะมี สิ่งมีชีวิตสักเท่าไหร่ครับว่า หมายแบบนี้คนก็ชอบกันเยอะ หรือว่าจะไปหาหมายนาน้ำท่วมกับเขาบ้างเหมือนกันนะครับ นี่ทางผ่านไปหมายคลองครับก็แวะหมายเดิมสักหน่อย หมายเดิมรอบที่แล้วครับที่ รุ่นแกงส้มครับ โดดและรุ่นแกงส้มโอ้โห มันเล็กไปหน่อย โอ้โห บ๊อบ เอ้ารุ่นแกงส้มมาแล้วตัวแรกรุ่นแกงส้ม โอ้ มาแล้วรุ่นแกงส้มตัวแรกครับผม ไม่เป็นไง <laughs> แดดก็ร้อน เอาโดนเลย โดนเลยโดนเลยลงไปก็ชาร์จเลย แกงส้มน้อย มานี่ โอ้โหมิดคอไปเลยครับผม ตัวนี้ ลง โอ้โห กืนลงคอไปเลย แดดเริ่มร้อนแล้ว โอ้โห มาแล้ว มาแล้วอุ้ยลอยหลุดไปเลย นู่นตกไปแล้ว เอา โดนเลยโอ้โหหัวเอ้าหลุดเลยหัวที่หัวตามมาเลย เฮ้ยมันปล่อยสายหย่อนไม่ได้เลยครับถ้าปล่อยสายหย่อนมันชอบหลุด นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ปลาเค็มที่จริงใจ จึ๊บลงคอไปเลย เฮ้ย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  อยู่นิ่งๆ นู่นลงไปในคอเนาะ มีตามมีตาม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขออีกที เอา โดนเลย โดนเลย ตกไปแล้วโดนเลย โอ้โห ตัวนี้ไซส์วอตขึ้นมาหน่อยครับ ตกไปปุ๊บมันชาร์จเลย เอาใส่ถังไป เละหมดแล้ว มือไม้ เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบถึงไซส์ต้มยำแล้ว มีอีกครับ ฮะ มีคุณลุงครับออกมาเชียร์ เอ้ย เฮ้ย โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว <laughs> ตัวแค่นี้ลุง <laughs> ไปทำปลาเค็ม ปลาช่อน <laughs> โอ้มีกองเชียร์มากมายครับทั้งสองขาและสี่ขา อะไรอ่ะโอ้โห ใครเอา หมาตายมาทิ้งอีกแล้ว ใครเอาหมาตายมาทิ้งในน้ำเนี่ย ทำไมไม่ไปฝังให้เรียบร้อย เรามาลองหมายคลองกันบ้างดีกว่าครับผม เดี๋ยว ขอเซตเบรกก่อน เพราะว่า อ่อนเกิน โอเค ในคลองคงจะไม่มี ไซส์เล็กอะครับก็มีก็น้อย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ไซส์ ครึ่งกิโลขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แดดร้อนมากเลยครับโห โอ้แดดร้อนมากเลยครับไม่มีร่มไม้เลย โหน้ำแห้งลงไปเยอะมากครับ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เป็นไงปลาคลองก็ตีเป็นนะครับ โอ้นี่ last boss ยังไม่ใช่ last boss ไป เป็นไงครับผมปลาคลองก็ตีเป็นนะครับ โอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้ไม่ไหว โอ้โหน้ำดำปิดผี ไม่มีปลาอะไรเนี่ย เอ้า ตื่นตกใจไปแล้ว อุ้ยมีปลาช่อนปลาช่อนมี ขึ้นเห็นคนลงไปเลย เดี๋ยว เหยื่อตัวเล็กก็ตียากยาก นี่ฮะ ไป ไอ้กบยางกินกบกินกบจริง เหรอเต็มปาก
ใส่ถังไว้ เอาไว้ตีโด
โอ้โห ตัวนี้ต้มได้นะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวหนูไปเองที่บ้านหนูมีอยู่2 ตัว
เออ
เดี๋ยวให้แม่หนูแกง
เอาไปใส่ถังไว้ก่อน เรียบร้อย
ข้ามไปที่ฝั่งนู้นนะ
กบยางกินกบ กบจริงกินกบยาง เอา นี่ โอ้โห เอ้ยโอ้ยลงคอ โอ้
ตัวใหญ่ด้วย
ของแท้ เอาครีมไปปลดเถอะนะนุ่น เดี๋ยวตาย
มิดคอเลย
มิดคอไปเลย กัดผิดไปทิ้ง
แต่ไม่เห็นเองจะบอกถ่ายคลิปด้วย
ถ่ายทันตอนสับ นี่ ดีแล้วเซตเบรกแน่นไว้หน่อย
อืม
โดนแล้วลอยมาเลย อ้าว อ้าว ติด <laughs> ติดยาอีกเอ้า เดี๋ยว หลุดไปแล้วมั้ง อือหือ ไหนอะ อยู่ไหนอะ อืม โอ้โห เข้ามามุดหญ้าไปอีกอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โหนี่อยู่นี่ คาบหญ้าเข้าไปเต็มๆเลยนี่ไงเอาเรียบร้อยโอ้หลุดเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยกัดไม่โดน อะไรครับเนี่ย แม่กลัวคนเดียวนี้จะแกงอะไร โอ้ยอะไรวะหลุดได้ไงวะ ส่งขนาดนี้แล้ว ฟองขึ้นเลย หลายรอบแล้วนะ โดนแล้วทีเนี้ยมิดคอเลย แม่ครัวคนดีวันนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหม ระวังกบออก เดี๋ยวกบออก ไม่โดนอีกแล้ว มันงับกันไม่แม่นเลยอะ มา ข้ามของข้ามท่อมันเลย นี่แน่ ลงคอไปเลยครับผม โดนเลยไม้แรก ไม้แรกก็มาเลย โอ้พุ่งมาแต่ไกลเลยครับผม นี่แน่ฝนตก ยาวจัดลาดเลย นี่แน่โอ้โห ตกไปกลางถนน เดี๋ยวรถเหยียบ วัดทะลุแมปไปเลย นี่มา โอ้โห เต็มคำเลย อร่อยเต็มคำ เอ้ยหลุดได้ไงเนี่ย โอ้โหเข้ามางับเต็มๆเลย เอาอีกทีนึง มีไซส์ หลุดพอดี หลุดพอดี อย่างนี้ โอ้ยโอ้ย ได้เนื้อปลาเค็มขึ้นมาหน่อยครับผม ก็สวัสดีตอนเย็นครับเป็นไงกันบ้างครับวันนี้ ก็ได้หลายแต้มเลยนะ ก็แต่ไม่ไหวครับสู้ ฝนไม่ไหวละ เพราะว่าจะกลับแล้วครับผม เดี๋ยวลองไปดูยอดวันนี้ดิน่าจะได้สัก โอ้หลายตัวอยู่ครับผม นี่ฮะ โหก็ได้หลายแต้มอยู่ครับผม กับกบอีกตัวหนึ่ง <laughs> ติดเบ็ดมาได้ไงก็ไม่รู้ ก็ขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกคนเลยครับที่อุตส่าห์ติดตามอุตส่าห์รับชมกันจนจบคลิป ก็อย่าลืมครับกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนครับไม่ไหวครับฝนตกเปียกไปหมดละ บ๊ายบาย